ปักธงชาติ ตอน8 โมงเช้า เอามา บัดดีค่ะให้ป้าเข็มก่อน เอาดังๆหน่อย
สวัสดีค่ะ
เก่า เอออะเปิดคลิปให้แม่หน่อย เว้าดังๆไม่ต้องอายไผ อ้าวมาเห็นอย่างมือนี่วันอะไร วันชาตินอร์เวย์จ้าวันชาตินอร์เวย์มือนี่ เจ้าจะเริ่มเดินขบวนเลยนะพี่น้องเดินขบวน10 โมงเช้า คนก็หลายหลาย เอาเร็วๆ อ๋อโดนน้องเด้อโดนน้องเด้อ ก็อ๋อทำไม โอ้ยเข้าไป โน่น ไปเดินเดิน ออยอยู่นะของเอมม่านะ ตั้งแต่ตอนใช้คุ้ม
เดี๋ยวต้องรอถามว่าเขาเดินกลับได้ตั้งแต่เขา
ไม่อยากไปถ่ายข้างในทูตสันหน่อยหนึ่งยังไงแต่เราก็บอกผัวเราตั้งแต่ว่าฉัน ก็นั่นไงที่ไอ้นั่นแหละ
ทูฮอนนั่นเหรอ
จ้าที่เขาจัดงานพี่อ้วนนั่นแหละ พูดใต้เป็นไหมแคท
ไม่
เอาพูดใต้ให้จักหน่อยสิ1 นาที คุณน่ะ เอา วาซิโบมาแหละพี่น้องเอ้ยยางมาเมื่อยก็เลยกลับไปขับเอารถมาเนี่ย พอมาฮอดตรงนี้เขาเจ้าก็มา <laughs> พอมาฮอดตรงนี้เขาเจ้ากา มาเป่าคุยเป่าแค้น อย่างนี้หน่อยหนึ่งเขาเจ้าจะเข้าไปข้างในทำพิธีข้างในนะจ๊ะ มาลีน้อย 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 ไฮยา <laughs> มันหวัดดีให้เราเลยนะ ว้าวเท่จังเลยอ่ะแคทเอากาวตาช้างติดหรือเปล่าวะ เท่จัง เออแคทถ้าแต่งงานใหม่แคทเอารถแบบนี้นะ <laughs> ขอทายในเด้อจ้าขอทายในเด้อโอ้โห
ปลอม
เออมันก็ปลอมอยู่แล้วถ้าเอาสุดเอาแท้มามันก็ปิวแหว่งแหว่งเลยเนาะ แคทถ่ายรูปกับมะลิไหมสักรูไหม หรือว่าไม่มีผัวแล้วไม่ถ่ายไม่ได้ <laughs> อ้าวก็อยากแบบมีรูปครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย นี่จ้ะซุ่มนี่เป่า คงเป่าแคนทำพิธีเออแล้วเขาเจ้ากับเมื่อ โอ้ยแคทของใหญ่ โอ้ย ที่ถ้าพาไปเบิงเขาเจ้าเห็ดพิธีทางในเด้อ มืดเด้อมืดเด้อค่ะ นี่ป.5 เหี่ยวหมดแล้วนะแคท
Alle sammen. Gratulerer med dagen. Velkommen hit til Torshov. Nå har vi akkurat stått ute. I og med at vi ikke feirer tradisjonell 17.
พิธีเข้าเจ้าก็บ่ทันได้แล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่าแม่เอ็มอาจจะไปซะก่อน ไปขึ้นไปโรงเรียนพุ่นแหละไปมา ไปหยังไปหาเค้กพี่น้อง <laughs> เขาเจ้าขายเค้กอยู่ปุ่นมีแต่เค้กงามๆงามๆแซ่บๆทุกปีเลยพี่น้อง คนก็เริ่มย่างเมื่อหลายเด้อพี่น้องเห็นบ่ นี่
Har dere en egen?
Jeg spurte ta da. Hvite, kanskje, den som er mye krem. Eller det blå. Hva?
มาเบิงหม่องนี้อีกหม่องหนึงมันจะมีสอง ห้องสองหม่องที่เขาเจ้า ขายเค้กขายกับข้าวจ้ะหม่องเดียวมันบ่พอ คนมาได้มาพี่น้อง หม่องเมื่อกี้นี่ที่แม่มาถ่ายให้เบิ่งเมื่อกี้นี่ เป็นกาแฟแล้วก็เป็นไอศครีมเป็นขนม เขาเจ้าจะมีเกมเหมือนเด็กน้อยเล่นได้จ้ะพี่น้องเกมกิจกรรมของบ้านชาติอหย่างนั้นแหละจ้ะทางนอกจะมีปลาอันปลาปองนมแน่ แล้วก็อันเฮ็ดลูกดอกโยนลูกดอกแน่ไผชนะหรือว่าได้จักแต้มหลายๆแต้มก็มาเอาไอศครีมฟรีขนมฟรีเลยจ้ะ
Hva er det da?
Med kontant, da.
Ja.
มะลิเอาเผื่อป้าเข็มด้วยมีคนจ่ายนะเอาเผื่อป้าเข็มด้วย <laughs> ทำไมเอาให้หลานเยอะ มะลิจะกินหมดหรือเปล่า วันนี้นะเอเลี้ยงเหรอ ไม่เห็นเลี้ยงป้าเข็มเลยนะเอนะ แปลว่าใจดีไม่จริงนี่หว่าเลี้ยงแต่เด็กอ่ะ
Skal vi se.
ถ่ายเมียชาวบ้านก่อนนะ
ใช่ ตักนี่แล้วไปจ่าย
สาวไทยลุมเค้กจ้ะ
อืมน่ากิน
หมกไปถ่ายงานอะไรก็เจอแต่สาวไทย
สาวไทย
อืม อร่อยไหมลูก หนูเอากาแฟไหม มะลิเอากาแฟไหม
ไม่
อ้าวไม่ชอบเหรอคะ ต้องพูดว่าไม่ค่ะ ไม่ใช่ไม่ น่ารักอะมาริอะถ้าเกิดไอ้กล้วยอยู่นะไอ้กล้วยก็จะทำผมให้ลูกน่ารักนะมันขยันทำ ไปแล้วสามสาว
ได้กล้วยเวลามันทำมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันเร็ว
เร็วด้วยใช่ไหม เร็วแล้วก็สวย
ไม่ใช่เหมือนไอ้น้อยนะ
<laughs> น้อยมึงฟังเด้อ ผัวก็มาด้วย อันนี้ผัวไอ้แคท แคทรักมาก หญิงไทยอย่ามาใกล้แคทติหงาย อันนี้50อันนี้80เดสตูน พุทธิ
Dokumentasjon.
<laughs> น่ารักอ่ะ มีหอดบักโถกเทกได้พี่น้อง ภาษาไทยเรียกอย่างนี้ภาษาอีสานบักโถกเทกเห็นบ่นะสิให้เอม่าก็มาลีน้อยมา ขี่อยู่ ยิงปืนพี่น้อง เล่นเกมยิงปืนกัน แม่ถ่ายน้อง หัวบอกกูอายคนจังเลย อ๋อ
จุ๊บพี่เลยอย่างจุ๊บพี่อย่าง
อ๋อ พี่น้องบ้านเขาเรียกอะไรแคทภาษาไทยอ่ะคนไทยอ่ะ ไม้ถูกเทกเหรอ โน้นไปทางโน้นอย่ามาหาป้าเข็มเออ เออ นั่นละ ให้แม่ขึ้นด้วยก็ได้นะแม่ผอมๆอ่ะ
โอ้สิลูกก็โกเพิ่ม
ฮะ
Jeg tror ikke det er noen voksne her, bare sett pris sjøl.
โอ้ยอ่ะ โอ้โอเคโอเค <laughs> รถปริงก็เรียนในยานป่า
Stor skeia. Men vi må vente på Emma. Leon! Jeg kommer til å vinne.
1, 2, 3.
มาทีบาแก้วสวนละอย่า กลับเลยลูกกลับเลย <laughs> ไม่มาแม่ดูลูก เอาโพเทสทีเนี้ย นี่แหละจ้ะพี่น้อง ขั้นเห็ดครบหาอันนี้ก็ที่ได้ไอศครีมฟรีอันหนึ่ง
Og så
เอ็มม่ารอต่อคิวเล่นอยู่จ้ะพี่น้อง เล่นอยู่จบก็จะได้ไปเอาไอศครีม แม่ดูกระดาษได้ไหมลูกมันจะหล่นนะแม่ถือให้ได้ไหมคะ มันร้อนไหมลูก ตาเอ็มม่าเลยเด้อโอ๊ย
Jeg skal prøve.
Kan ni stå i kö, Ida?
Jeg ser.
จ้าลูก
Ok, bare få med noe, da. Jeg ikke få ikke. Ja! Yes! Ikke røyke det. Og så gjør du den.
<laughs> เอาลูกอะเอ็มมา จะไปให้เขาขีนให้
Skrive.
เสร็จแล้วพี่น้องยะไปสิเอาไอศครีมยะแน่นะเอาสปู ไปเอาไอศครีมฟรีแล้วพี่น้องอันหนึงไอศครีมก็อันจะถูกนั่นแหละ อันจะถูกแค่นี้แค่เล็กน้อยก็ดีใจพี่น้องเอ้ยกิจกรรมนอร์เวย์กับประมาณนี้แหละจ้ะกิจกรรม
Hello.
You can censor เหรอ Ja, mamma vil ikke lov på YouTube. You kan gjøre sånn noe. Ja, โอเค เอางี้เหรอ Takk, takk. โปรตีนแดนควิดอย่า กลับมาลูกกลับมาทีนี้พอแล้วกลับมาค่ะ <laughs> อย่า ให้ป้าเข็มดูก่อนช้าๆช้าๆหนูทำอะไร โอ้ย มันฝรั่ง
Blir det is på deg?
อืม มารีน้อยไปอะไรลูก เอาไอศกรีมฟรีเหรอ ดูดูดูโอ้มาให้ FC ป้าเข็มดูโอ้ไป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  เอาไอศกรีมฟรี
Is du vil du masala
เลือกเอาเลยลูก
Men det er noe med
Hva skal du ha da?
rød og så gul og så
Den, ja. Lollipop?
Ja.
ขอบคุณด้วยสิลูก
Tusen takk.
ไป ไปลูกไปอีอุด หวนไปเบิ่งอันเค้กคนได้พี่น้อง ว่าเค้กมันยังเหลือบ่ อ้าวโอ้ยว่ามันก็จะปิดไปดูเค้กก่อนนะจ๊ะ ว่ามันหลังจากรับทานไปแล้วมันเหลือเยอะไหม before after นะ อุ้ยผมมาแตกพี่น้อง ลืมแหม ผมมาแตกตลอดเลย แม่มาจะกลับบ้านคนด้วยพี่น้อง เอาเอ็มมาเร็วลาคลิปจะกลับบ้านแล้ว
สวัสดีค่ะมาพบกับ
สวัสดีสวยๆค่ะ ไม่ใช่อย่างนี้
สวัสดีค่ะพบกับแม่เอ็มมา สวัสดีค่ะมาพบกับแม่เอ็มมา คลิปหน้าจะ
ขอบคุณอะไรลูก
ขอบคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่นะคะ
สวัสดีจ้าบ๊ายบายไหมลูก
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ YouTube
กลับมาถึงบ้านแล้ว ถ่ายที่แม่เอมาประดับวันชาติข้างนอกให้เบิ่ง ธงชาติ แดดจนร้อนพี่น้อง ไม่ได้ใส่แจ็คเก็ตข้างนอกเลย เพราะว่ามันนั่น อากาศดีบ่หนาว นี่กระเทียมป่า อ้าวธงแม่เอมาไปใส่ลมพัดธงหนีวะ ธงอันหนึ่งอยู่นี่ไหมพี่น้อง เนี่ย มันมีธงอยู่ที่อันหนึ่งโอ้มันตกพี่น้อง มันตกลมพัดมัน เสียบก่อน มานอนอาบแดดน้ำมือแรงน้ำกันเด้อ2 ทุ่มกว่าแหละพี่น้องยัง16 องศาอยู่แหม พอดีแบบบ่ร้อนบ่หนาว16 องศา เด้อ มากับแฟนกัน เห็นมาได้ของขวัญกับพี่เอ็ดมันเป็นมาม่าเกาหลีแต่ว่ามันเป็นมาม่าเพชรกินอยู่ข้างในคุณได้ส่วนออกมาข้างนอกมาเล่นโทรศัพท์ คักๆมื้อนี้ วันชาติอากาศดีพี่น้อง สะอ่อนกระดาไอ อากาศคักโอ้กินปีอีปิโซซะเนาะ อากาศดีรถ ใกล้สิ3 ทุ่มละรถมอเตอร์ไซค์ชอปเปอร์ขับเซ้ยอยู่ เดี๋ยวหน่อยก็จะได้เก็บธงชาติละพี่น้อง3 ทุ่มเอาธงลง เอาธงที่ขึ้นอยู่หันเอาไปไว้ ในบ้านเอาไปใส่ปีละเทือ ธงชาติของแม่เอ็มม่านะ ไม่โอ้ยเกือบแล้วพี่น้อง เจ้ากับเบิ้งซื่อๆเนาะ เบิ้งแม่เอ็มม่าไกวเปที่เฮ็ดแก้วแตกกับบ่พากันบอกโอ้ยเจ้าก็ได้